เราเห็น
สวัสดีจ้า
นี่นะ
สวัสดีพี่น้องจ้า
อาการแบบนี้คือหึงใช่ไหม
ตอนนี้กำลัง
หึงกูเหรอ
กำกับเองอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
บ้าเหรอ
หัวหน้านกพงศกรนั่งคุยคนเดียวค่ะพี่น้อง
บ้าใครจะไปหึง
เว้าผู้เดียวค่ะพี่น้อง นั่งเว้าผู้เดียวเป็นหลายอยู่ อาการคือเป็นหลายอยู่ค่ะก็นั่งเว้าผู้เดียว เว้าผู้เดียวค่ะ
ไม่ได้หึงหันหลัง หันแถวหันหลัง เออกูไม่ได้หึงจะหึงกูทำไม กูไม่ได้รักมึง
ก็เว้าคนเดียวคักเนาะค่ะพี่น้อง
อีหวาน บอกว่าเสีย สวัสดีจ้าไอแดง
เฮ็ดได้ทุกอย่างอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้าไอ
น้องยูกินี่
สวัสดีจ้าพี่หวานกัดเสียบอกกับเขา
เออสวัสดีไอไอก่อน
เออ
สวัสดีจ้าไอไอ สวัสดีค่ะพี่น้ำหวาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันอีก
เก่งยัง
มาตรงเวลาพอดีเป๊ะบ่เลทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว
ใช่แล้วแต่ว่าพี่ว่าพี่หวานมากก่อนจ้า โบ แต่ว่าพี่หวานมากก่อนจ้า
แต่ว่า พี่หวานน่ะ มาก่อนน้องส้มปอยจ้า
ก็เลยสิ ก็เลยพี่หวานมาก่อนกับขอเห็นหน้าทีก่อน
เพราะว่าพี่หวานมาก่อนคันจั่งซั้น